กินวุ้น ทำเอง
มันเจอท่าต่อท่าของเราทุกเท
แกงอย่างนี้chỉ nó cái
แซ่บอีหลี เจ้าเสตัวนี้นะ cá đòn thì nó chỉ tàu thôi. Cho nên vốn nó chứ, vốn chơi bị bỏ là. Vốn bị bỏ này. มันเป็นวุ้นมากไม้
ปันน้อย
Tsis mas xav los tsuab tiag tiag xis ua tes ua taw rau li.
วุ้นมากไม้ตัวนี้
Noj mov qaub,
มักม่วง มักมังกร
Ôi
มัก ไอ้งอน
Kuv los rau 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 kuv nkees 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 kuv pw keej tsa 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 kuv tias phoj cuv sawv sawv los ua kuv noj ha, kuv tias kuv nkees kuv pw nplooj phoj cuv.
สีสันนอกจ้าสีน่ะ โอ้นอกจากนอกซื้อ สีสี
สีเนาะ Messi.
ลูกบักส่งดีโดเลย
ลูกบักดีโด
Nhá không có nhá có cái tao tiền ra sao không ngã tua.
อะไร
Neb los mas peb twb ua mov qaub
หลานสาวนะ
tib si os. Hu los nrhiav nej liab.
ปันนาต่อยูทูบเลย
Qab
Haib mas. Haib thiaj li muaj neeg saib. Hais lus.
Qab tiag tiag puas qab na?
Hais lus.
Qab tshaj yom na yom.
Thaij tus me nyuam thaij ncauj pem.
Saib nws noj.
Muab nws sawv saum lub rooj no.
A si, a si.
No no no.
Si si. ซีอยากกินด้วย Thong gỡ đại si.
Nó là
สีอ้วน
Ví dụ.
Nè.
Ua neeb los neeb no peb thaij nej ho.
น่ากินมาก
Daim tsis tau phua
โอ้ยวุ้นเอเอปีโป้นะครับคือ
Tag kis teb muab tus txheej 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 los ib pliag no tas os, koj tsis tau tav su tas os.
แซ่บไล่นะ
Tau peb zeg.
Kuv nyob xwb ha, kuv thov laj laj, tau muaj hauj lwm mus ua teb mas kuv ua mov qaub muag. Koj tsis tau ua koj cov me nyuam coob dhau koj ua.
เล่นกัน เด็กน้อยเล่นกัน กินอะไรเก่ง เก่งกินอะไร กินอะไรเก่ง กินอีหยังเก่ง ชื่อเก่ง อันนี้ชื่ออาปอ เก่ง สีเหลืองให้จ้า มาพูด เอ็นเจเนี่ย สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองจ้า มาเพชรมาพุทธ มาเพชรเยอะเจ้ มาผูเนี่ย มาพุทธเจมาพุทธเนี่ย
อากันเอ้วันนี้ปตาในวันไหนหายจ้า หายจ้าหาย หายว่าเจ้าหายจ้าหายลงนะ
สบายดี
แกงเอาซ้ำไปดีนะแกง
ตายกูให้เลยนะพี่ป้อกูให้เดี๋ยวพี่ป้อเราเหรอ
โอ้ย
ตาไอ้อาปออาปอกระเทียมปอที่ ถุงกระเขาของเต้เลย
nhìn nó gì mà đâu nhỉ mà
ให้เป็นเขาลักเฟืองเขาลักเฟือง เขาเฟือง
เขาหลุดฟืนนั่น มาเขา
หมอหมอว่ะ
แป้ง
Ê, ít là cho nó mỏ mỏ, ít là nó thủ rõ mỏ.
กระทู้เขาป้องไว้ให้
หมออย่ากัดว่ะ
ตาละมุตาละมุ
อ่านี่มีเรื่องไหลเจ๊ ไปไปมามา ต่อตู้เย็นในคอ
มามาหน่อยอย่าจอตู้เย็นหน่อย
Cho nó ít mỏ ta ký là nó khó.
เขาสมองเป็นหน่อยกันไป
ต่อจู กูแต่น้องกูตายเหรอ Shit man.
ใส่น้ำเยอะๆแล้วก็
จับพ่อจูเราจอละแหวฮะกูบอกว่าจอเปิดเราเที่ยวอย่างเรา
ก็เขาปุ้นจอ
เว้ย
ไอ้ปักน้อย เล่นยัง
เราที่ต้องรอหรอ
เออ
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว พอพอพอก็ มาเจ็บปวดที่ของก็
พอพอกันเดี๋ยว
ใส่เกลือ
ตากินหน่อยหน่อย ไอ้คอย
แซ่บนะตัวนี้ ข้าวเฟืองเนี่ย
อาเตียกับมื่อจะได้เรื่องเราจะตำรวจเลย
Có cho có cho còn tao cho có đây cả.
Nó
ใส่ลายๆใส่ลายๆเลยมาเผ็ดน่ะ
chú mất tại mất đại mẹ có của
เจียวเอ้ย
เจียวเจียวอย่างก็
เจียวมะเขือ
เจียวซุ้ม
เจียวมะขาม
เจียวมันคนเนา
มะขาม
จะน้ำไหลด้วยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้พออยู่ละ
แม่ดูได้ละที่ตา
nhưng cái này đi nè
nó đầy là
nó đi tới nó đâu là học
Cho nó mất thua nha.
Chỉ nó mỏng á.
Mất thua ấy lấy là thua có tông.
เขาจึงก็จะรอรอก็
À, chỉ có xong đầu có.
จานเตะเราซะ
Lấy nuôi đó. Lấy nuôi. Sao có thể phải chỉ tao mình biết
ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือพี่สาวพี่สาวคนนี้นะ
Cả chị em
เป็นพี่สาวคนที่สอง
Hôm nay mà ngăn này nó lúc tay nó của bay.
Mới cho tay này bị bỏ nó mà.
Bao nó này của chính nó cả sao?
Nó cũng này.
Tôi ta của sẵn thế này nó mình thế này tôi này
Nhỏ bên nó sẽ lón nó lá.
Nên nó bóc tao.
Lá tới.
Nhà có ở đây có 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 nó.
Không ở đây không chưa?
À bỏ.
เอาน้ำให้กิน
Nó chỉ nói tại nó có nó nó tỏi em thì nó lâu lại ta đi ha.
Bỏ đi nó tỏi bắt nó một cáo ở nên nó phải tao tao ha. Ở nên nó nó phải tao nó tao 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 ở lên nó ta chỉ cả. Thì tự là nó còn cả.
Ê, á tuổi rồi của nhà cái nó tới đó của tiền bắt chú sẽ nó có phá, nó có phá mà chỉ tao nó châu. Nè nó có phá thì tụi nó cao.
เล่นอย่างเก่งถ้าเกิดมา <laughs> เล่นอย่าง
Nó có tăng lệ là.
เออเออคิดดูนะคิดดูนะ
Nó chạm chúa mẹ, nó sợ tao chứ.
ปนาปนาก็กินด้วย
Trâu cho à.
ปนาบ่ได้หวีผลเนาะปนาน่ะผมบ่ได้หวีอะปนาน่ะ
Nó thì nó.
Ừ. Giờ mới
เก่งบ่กินวะเก่ง
nó rồi.
บ่กินวะกิน
Cái con nó là cái.
<laughs>
Hais qhov cai,
น่ารัก
hais qhov cai laij.
ไปแล้วก็มาไปมา